ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ชุมชนตลาดหัวตะเข้นะคะ เป็นตลาดใจกลางกรุงนะคะ เป็นตลาดเก่าโบราณนะคะ มีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ดูดูข้างหลังนะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง
เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในตลาดนะคะ เราก็จะพบกับร้านค้าทั้งสองข้างทางค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมที่นี่นะคะก็คือการขายของโบราณค่ะ จะสังเกตได้ว่าในแต่ละร้านค้านะคะเขาก็จะขายเป็นอาหารโบราณ ขนมโบราณ และของเล่นโบราณค่ะ มันทำให้เรานะคะได้รับกลิ่นอายของสังคมในยุคสมัยก่อนได้อย่างสมจริงเลยแหละค่ะ และที่สำคัญนะคะของที่นี่เนี่ยราคาถูกมากๆแบบถูกมากแม่ มุมถ่ายรูปที่นี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ แนะนำนะคะว่าถ้าจะมาที่นี่นะคะ ให้แต่งตัว feel แบบยุค เก้าสิบ นะคะ มันจะทำให้รูปของเราเนี่ยเข้ากับตลาดได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็จะมีรูปเก๋ๆไว้อัพลงโซเชียลไว้อวดเพื่อนไปอีกค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมตลาดแห่งนี้เนี่ยถึงชื่อว่าตลาดหัวตะเข้ นั่นก็เพราะว่าชาวบ้านที่นี่นะคะ มีความเชื่อกันว่าตลาดนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ และในบริเวณนี้นะคะก็ยังมีจระเข้อยู่ชุกชุมค่ะ วันหนึ่งนะคะมีชาวบ้านเนี่ยไปพบกับหัวกะโหลกจระเข้เข้านะคะทำให้ที่นี่นะคะมีชื่อว่าตลาดหัวตะเข้นั่นเองค่ะ และด้วยความที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนค่ะ จึงทำให้คนในชุมชนแห่งนี้มีรายได้จากการที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะที่นี่เนี่ยยังมีการจัดนิทรรศการอยู่บ่อยๆนะคะ และในวันที่วิวมาเนี่ยก็ตรงกับช่วงที่เขาจัดนิทรรศการศิลปะนามธรรมนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
เอาละค่ะ เราเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ วิถีชุมชนที่นี่เนี่ยดูมีความสุขแล้วก็ราบรื่นมากนะคะ ผู้คนที่นี่นะคะรู้เลยนะคะว่าน่ารักมากเป็นกันเองสุดๆเลยนะคะ ดูนี่นะคะ อย่าลืมนะคะชุมชนหัวตะเข้นะคะ ตั้งอยู่ที่ลาดกระบังนะคะ มาง่ายง่ายนะคะ มาง่ายมากแล้วของก็ถูกมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ
Guess I'm just a play date.